พี่น้องชาวนาไทยที่รักครับ วันนี้เขามีข่าวดีมาบอกนะครับ ปกติ เรามักจะจุดไฟเผากันใช่ไหมครับ ทั้งตอซังฟางข้าว หรือแม้แต่เกษตรกรที่ทำไร่อ้อยเนี่ยใช่ไหมครับ เราจะเห็นฝุ่น พี เอ็ม นะครับล่องลอยอยู่ในท้องฟ้าเราเต็มไปหมดก่อให้เกิดโรคทางเดินหายใจนะครับ บางส่วนก็ไม่สบายนะครับ ปอดอักเสบ ไอเรื้อรังนะครับ นั่นคือฝุ่นละอองที่เกิดขึ้นจากการเผานะครับ แล้วก็บางส่วนก็มาจากมลพิษนะทางอากาศที่มาจากอุตสาหกรรมก็ดี แต่วันนี้นะครับในไร่ในสวนในนาของเรานะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับ ปัญหาการเผาเนี่ยจะหมดไปนะครับ เป็นไปตามนโยบายของภาครัฐนะครับ บริษัทเราครับ มีนวัตกรรมตัวหนึ่งนะครับ ที่จะมาช่วยลดการเผานะครับ บีโก ไบโอติกซองนี้ครับ น้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัมนะครับ ซองสีเหลืองซองสีทองแบบนี้นะครับ จะมาช่วยท่าน ปลดล็อก เรื่องของการเผาไม่ต้องเผาครับวันนี้ครับ เราจะเอาปุ๋ยธรรมชาติกลับลงไปในพื้นดินนะครับ โดยเฉพาะฟางข้าว ใบอ้อยนะครับ ที่เราตัดแล้วนะครับ เศษซากต่างๆนะครับ ที่อยู่ในไร่ในนาเรา ทำยังไงครับ ใช้ไบโอติกซองนี้ครับ ผสมน้ำฉีดพ่นนะครับ ลงไปในนาลงไปในไร่ของท่านนะครับ ถ้าเราฉีดพ่นแบบแห้งเราก็ไถกลบนะครับ ใช้รถไถไถกลบหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าทำนาต้องใช้น้ำเยอะนะครับ ก็จะเป็นระบบน้ำตมนะครับ แนะนำให้เอาไบโอติกซองนี้นะครับ ผสมน้ำ หนึ่งซองหรือสองซองก็ได้นะครับ ต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ ฉีดพ่นลงไปในนาข้าวของท่านที่มีน้ำอยู่นะประมาณ สิบห้า เซนนะครับ แล้วทำการปั่นหรือ อใช้รถตีให้เข้ากันนะครับ ระหว่างขี้โคลนน้ำฟางข้าวและตัวเอนไซม์ครับ จะบอกว่าบีโกไบโอติกขวดซองนี้นะครับ เป็นหัวเชื้อเอนไซม์เข้มข้นนะครับ สาม ชนิดด้วยกันนะครับ ที่เราออกแบบมาเป็นอย่างดีในการย่อยเศษฟาง ย่อยตอซัง ย่อยสิ่งที่มันเหนียวนะครับ ที่สำคัญครับ เมล็ดหญ้า เมล็ดข้าวดีดนะครับ ซึ่งเป็นปัญหาอย่างมากเลยกับพี่น้องชาวนาไทย ข้าวดีดเยอะมากนะครับ ตัวเอนไซม์เร่งย่อยนะครับ บีโกไบโอติกซองนี้นะครับ เราเพิ่มประสิทธิภาพปัจจุบันนี้นะครับ เร่งย่อยได้เร็วขึ้น สอง เท่านะครับ มีหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นนะครับ มีเอนไซม์ที่เข้มข้น สาม ชนิดนะครับ หนึ่งเดียวในประเทศไทยตอนนี้นะครับ เป็นเอนไซม์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่เอามา ใช้ในการเร่งกระบวนการย่อยสลายนะครับ ให้เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ให้ดินนุ่ม ดินแข็งเป็นดินนุ่มนะครับ ใช้เอนไซม์ในการย่อยนะครับ ปกติเอนไซม์เนี่ยมีอยู่ในร่างกายมนุษย์ แล้วก็สัตว์ แล้วก็พืชนะครับ แต่ความเข้มข้นเหล่านั้นนะครับ มันไม่เพียงพอต่อการทำงาน โดยเฉพาะการทำนาปัจจุบันเร่งรีบ เจ็ดวัน สิบ วันต้องหว่านข้าว เอนไซม์ไบโอติกซองนี้ครับ ตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่อย่างดีมากนะครับ ใครทำปุ๋ยหมัก ก็เอาไบโอติกซองนี้ไปย่อยเร่งการ เกิดปุ๋ยอินทรีย์นะครับได้อย่างรวดเร็วใครมีปัญหาข้าวดีดเอาไบโอติกไปย่อยนะครับลดการเผานะครับใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ บีโกรว์ ไบโอติค จัดไปครับ